บายดีพี่น้องสบายดีแม่อิน
สบายดีพี่น้อง ลัดรถอีกแล้วเด้อรถกลายไปอีกแล้วคิวหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเขาเต็มบ่เอาอีกแล้วเพิ่งตาเบิ่งรถใหญ่เลยนี่รถเมล์
อ่อนทับโทรศัพท์แบตหมดบ่ได้ถ่ายต่อพี่น้องเลยก็เลยเอามามาสิถ่ายคลิปให้เจ้าว่ะก็เลยขึ้นรถพัดยากถ่ายอีก
กินนมนี่กัน
เออ บัตรธรรมนะไปซื้อน้ำสติงมาให้แม่
เอาโจ้ยไปซื้อข้าวจีปาเต้เอาเมื่อตอนไข่มุกไข่เมื่อก็แลนหับเลยร้านกับพี่น้อง ลูกร้านแหลนหับแซวแซวแซวยังกันเลยปะโอ๊ย
บ่แม่นแม่รถอันนั้น
ฮะ
รถตู้นี่บ่แม่น
โอเคเนาะ
ใบบุญ ใบบุญ
ไปเลย
บางบุง
<laughs> กินนมเออโบแม่นรถส่วนตัวเขาเนาะ
ปิ่นหลังใส่พี่น้องเอารถส่วนตัว ใบบุญเอ้ย ปะปะเฮาไปปะปะ อยากว่าปะเฮาไปปะปะ มาลัดหน้าเฮือนแม่เฒ่าน้อยคือเก่าพี่น้อง
เอ้าเราจะไปหลัดอยู่ไซกับบุหลัดอยู่เนี่ย มันอยู่นี่เสียอย่างเดียวเสียมันมันทางโค้งเนาะ
เออ
เวลาการมารถจอดเขาบ่จอดตรงได้เขาเลยไปปุ๊บ จอดปุ๊บ <laughs> บอกเลยจอดบ่ได้ตรงนะ
บ่บอกเขาจอดว่างัน
เออบัดนี้มันมีป่า
หม้องดินถมใหม่นี่ว่าสิโลด
แล้วมันก็โค้งนั่นนี่เขาก็บอกจอดแล้วรถมันโค้งสูง
บ่บ่โค้งปานใดพุบ่โค้งค่ะ
อ่า
นี่บ่ได้โค้งปานใด โอ้ยพี่น้องเอ้ยคือลำบากแท้เด้
กินนมแล้วส่งใหม่ส่งเมีย
เฮือนหลังนี้โอ้บ่แม่นว่าได้เปิดเพลงหมดมื้อหมดเว็นเปิด
เอาตอนนม คันขี้ง้ออายุข่อยเมื่อบ้านเลยกันที่ถ่ายคลิปนี่ตู้ตู้ตู้อ้อมข้างอ้อมแอวเขาเปิดเพลงเลยยันติลิกสิทธิ์
มีแต่เพลงมีแต่เฮ็ดแต่เช้าหั้นแหละ
เออเศร้าก็เศร้าอยู่เดี๋ยวแกเขาเปิด
เฮ็ดแต่ตอนตอนเช้า
ปีใหม่นี่แฮงแจ็คบ่จักฮู้เข้าฮู้ออกเสียงตู้เสียงเพลงในบ้านนอกอันนั้นแต่แม่นเขาบ่มักเปิด
เออเขาก็มักม่วนมาเออบ่ติเขาแหละ
เขาไปคิดกษัตริย์ กันนั่นแล้วว่าพื้นนะเฮาผัดอยากผู้เฮาผู้อยากถ่ายคลิปนี่ผัด อย่าติดลิขสิทธิ์เพลงเขาก็ถ่ายยากบัดนี้เออ นั่นล่ะ ถ่ายเอาบักง่ายเมื่อให้ เอฟ ซี เบิ่ง ง่ายแล้วดื้อแล้วเดี๋ยวนี้ฮู้จักความนี่เปลี่ยนเลยนิสัยนี่เอาไปรุ่นใหม่เลยเดี๋ยวนี้รุ่นไห้ตื่นมาละไห้แอบให้อุ้มเลยตะกี้เห็นตื่นมาก็นอนอยู่แต่ไม่นอน นิสัยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเลยไปตามฤดูกาลเลยเจ้า ใหญ่มาเลยเปลี่ยนเลยบัดนี้ได้โหมดใหม่โหมดกี่ไห้ แบบเดียวกับเอื้อยเอื้อยกับเสียงไห้ป้า อยากหยอกน้องอ้นจะว่าอยากหยอกน้องไปมุดหัวเข้าไปไอ้น้องจับผมดึงให้ จับผมดึงให้แกะออกมุดให้ <laughs> บ่ได้ถอยอ่ะนะกับผมนั่นน่ะ จะว่าในใด ไอ้กระผมน่ะก็กำความมาเหนียวมือน่ะปั๊บใส่ผมแล้วก็แกะก็บ่ออกไอ้น้องก็ดึงแล้วบ่เอามาสัดใส่ปากแล้วก็เอื้อยแล้วก็ให้เลยให้น้ำน้องนี่แหละ บอกอย่าไปใกล้มันแม่ว่า
พังนะแม่เอ้ยพังจะเว้านะฮะ
อย่าใกล้มันว่ามันดึงผมหากได้อยากหยอกน้องหากปัดพายเอื้อยกันอยากดมอยากพิสังแล้วอยากอุ้มอยากแก่อยากดึงยังมีหมดมันมันก็ได้ บ่แพ้น้องน้องดึงผมให้กี้ อย่างงี้แต่เสียงเอื้อยให้น้องเก่งแล้วเด้นี่ใหญ่จังน้อยนี่ให้ซิตี้เขาเอื้อยไปแล้วนี่เริ่มแล้วนี่ เอาว่าผัดพัง บอกว่าผัดพัง บ่ล่ะ มันแม่นความแม่ว่า
ใบบุญมาแม่ใบบุญ
นั่งกัน
บ่ทาวันให้ได้ไปนั่งกองขี้ทรายยามมันออกทางอะแม่แล่นออกเฮ็ดได้เอาบ่ได้ทันนั่นน่ะ
กินให้มันหมดใส่นมนี่ลูกดูมันชอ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 
มาแม่มาแม่
หมดแล้วเห็ดใหม่ส้มนี่
บอกตาทำน่ะไปซื้อข้าวจี่อยู่พี่น้อง ยังลืมได้ลืมมันจ่ายค่าข้าวเปียกให้ตาทำ
เออเอามาในแม่อยากขับเปียกค่อย
มายัง
อ้าวพาขับเปียกกับน้ำหม้อกับสี่สิบแล้ว เออกระเปียกกับสามสิบ
ของตาทำอีกนะ แล้วเขาจะโอนให้ดอก
จะถามกับสามสิบกับป้าเจ็ดสิบนี่ค่ะ
ใบบุญอ้าย มาทำแม่พระวันให้พระวันนะให้พระวัน
เอามาห่มมาล่าแดด
เขามาห่มไว้ไว้มันแดดไว้ไว้พระวันให้นะไหน
มื่อนี้มันสิแดดอยู่ได้เหมือนนี่แดดก็มือว่าน
ไว้
เมื่อเมื่อบ้านก็อยู่เฮิงบ่ได้เพิ่งมันฮ้อนสังกะสี
ใบบุญ มามาไว้ไว้
ไปลงคุกก็ลงอยู่ตลาดแต่ละมื้อ
เกิบอ้นซื้อให้ยังใส่ได้อยู่ได้พี่น้องเลย <laughs> สงกรานต์สิเข้ามาเฮือนหญ้าคือกันแล้วอ้นกับพี่น้อง
ติด
บ่ให้บ่ให้จับ
ดึกเท่าใดใบบุญนี่ไร
จับเลย
อืม
เอาพายเอาแกะเอา
อย่าเฮ็ด
แกะทางหลัง เป็นอยู่เป็นอยู่บอกแกบีบทางกลางอะเดบีบมัน บีบมันนะมันบีบ
เฮ็ดซังบัดนี้
เอาแม่มันเอา เอาเอาเนี่ยเอาอุ้มไปหมดเลย เปียก แกะเอา
คัดหลังก่อนเลย
เออแกะขา
เออเจ๊ซอยอีแม่ เจ๊ซอยเราเรา แต่ถ้าว่าต้องหูดเข่าเอกให้มันเข่งๆ เจ้าผัดแอวใหญ่ข้าผัดแอวน้อย
ไหน ได้บอกได้แล้วบอกแบบนี้ บอกเขาไปเจ้าหัวมันแล้วก็แรกมันป้ามันเกิดเอง เออ อยู่มันก็สบายอันนี้อุ้มมันแบบอันนี้บ้านเลยค่ะ
จึง จึงบ่เมื่อยเนาะ
มื้อเช้านี่ก็นอนเลย กินนมแล้วก็นอนเลย
อืม
ขับเซลอยู่ในเลยสับมีแนวต่อแนวครับ
งามยมฮักพี่น้องเลยฮักจงใช้งัวดึงก็เลยคอนำน้ำบาวันมาโปกพี่น้อง นี่ตะทำกันมาเลย เฮ้ยมันเป็นหนังตากแดด
เพื่อแล้วมันเปลี่ยนแดดมาอีก ได้บอกอีเห็นมารถค่ะที่ค่ะ แม่มารถยัง โอ้จะนั่นมันออกมา รถแม่นี่แหละลัดนี่
นั่งถ่ารถต่อไปพี่น้อง ฮะ เย
แล้วไม่ได้แล้วมันมี
้ เย้
แย่อะไร มีแหละเพื่อนนะให้เต๊กออกมาเวียง ได้ทอดคุณผัดหลวง ย่างแต่อันนั่งอันยืดแต่ถักแขกจนหอดเวียงกัน ไม่ได้นั่งเลยบ่มีปีนั่งเลย อันอันทางหอมคนจะเที่ยวหากา ผู้สาและคนหนักก็เต็มละ แง่กันจะเมืองบุญถาหลวง ยืนจนหอดเวียง ก่อนถูก ในเวียงมี
อืมแน่แน่แม่
คนเป็นยังไงนี่ เรียกติ๊กเลย เอาให้ลูก
เอาต้นนี่ครับทำ
อันเดียว
กับอันนั้นเด้กับยอกับอิหยัง
ปาเต้
ปาเต้นะให้
เออแน่ๆกินกินเอากินถือแจกใครแจกบอก เอ๊ เพิ่งหัวตามเสล็กในมาดินเลย เออบังไม่เป่าไม่เป่าไม่เป่าแพงแพง ไอพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้าลาไปก่อนบ๊ายบาย